มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุณลุงช่างซ่อม ถูก เจ็ดสิบสอง ล้าน ทำตัวไม่ถูก เตรียมลาออกกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิด จากที่มีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบสอง ใบ ได้รับเงินรางวัลไป เจ็ดสิบสอง ล้านบาท ก็ได้รับคำตอบว่าเป็นความจริง ทราบชื่อก็คือนายอวยชัย เคารพ อายุ ห้าสิบหก ปี เศรษฐีป้ายแดงชาวชัยภูมิ ปัจจุบันทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงอยู่ที่ร้านดังกล่าว โดยนายอวยชัยเปิดเผยว่าทันทีที่ทราบว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ตื่นเต้นมากๆ ทำอะไรแทบไม่ถูก รีบมาบอกเมียและพากันไปบอกเฮียตีเจ้าของร้าน จากนั้นก็ให้เฮียตีโทรศัพท์บอกพันตำรวจเอกปรีชาเพื่อรับทราบ เดิมไม่อยากให้ดัง แต่เพื่อนร่วมงานทราบก็พากันดีใจแล้วก็โพสต์ลงทาง เฟซบุ๊ก ตอนนี้ก็โอเคแล้ว จากนี้จะยังทำงานที่นี่ไปอีกสักระยะ รอเฮียตีรับคนงานใหม่ ก็วางแผนจะพาภรรยากลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิด สร้างบ้าน หาทำร้านต่อ ด้านเฮียตีบอกว่านายอวยชัยทำงานที่ร้านมากว่า ยี่สิบ ปี เป็นคนงานที่ซื่อสัตย์สุจริต ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ